สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าข่าวดีรับปีใหม่นี้นะคะ ระหว่างเดือนธันวาถึงมกราคมเนาะ2 เดือนนะคะ ชาวราศีเมถุนคุณจะได้รับข่าวดีอะไรบ้างนะคะ แม่หมอจะเปิดด้วยไพ่พระพิฆเนศก่อนเลยนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยแล้วเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำหน้านะคะ ว่าท่านจะประทานพรบอกข่าวดี หรือว่าจะมาเตือนอะไรนะคะ บางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข่าวดีทั้งหมดบางทีไพ่ก็จะขึ้นมาเตือนนะคะว่าอย่าทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีแบบนี้เป็นต้น โอเค เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุนนะ หรือลัคนาเมถุนนะคะ มาดูข่าวดีอะไร ที่คุณจะได้รับจากพระพิฆเนศ ใบแรก โอ้โห beginning นะคะ สวยมากๆ เป็นไพ่ใบแรกของสำรับเลย เป็นไพ่ใบที่1นะคะ ความสำเร็จการเริ่มต้นที่ดีนะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะ แม่หมอบอกเลยไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ beginning เนี่ย จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ ทั้งการงานการเงินและความรักนะคะ แล้วก็เป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆด้วย บางคนเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณคิดอธิษฐานจิตอะไร มันจะประสบความสำเร็จด้วย บางคนอยากขายบ้านขายที่ดินขายรถประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ beginning เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นจริงๆนะ ไพ่ที่สวยมากๆด้วย นะคะมาดูนะคะ ข่าวดีอะไรที่ชาวราศีเมถุนจะได้รับอีก fulfillment นะคะ การเรียนรู้ การเพิ่มเติมเต็ม การศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการศึกษาอะไรเพิ่มเติม เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าไปต่อยอดการเรียนรู้เฉพาะด้านนะคะ ให้กับในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยนะคะ หรือการดูงานอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณทำงานแล้วติดหรืออะไรก็ตาม คุณต้องขอคำแนะนำจากผู้รู้ผู้ที่รู้มากกว่าคุณอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่คุณเพิ่มพูนความรู้ความสามารถของตัวคุณเองด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ ไพ่นี้ก็บ่งบอกถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเรียนรู้อะไรกับบางสิ่งบางอย่างด้วย หรือบางคนอยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะ ถ้าในเรื่องของความรัก บางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน การมีครอบครัว การมีบุตรอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือวางแผนทางการเงินก็ได้นะ โอเค ต่อไปนะคะ คุณจะได้รับพรอะไรจากพระพิฆเนศอีก Harmony ได้มาอีกแล้วนะคะนี่3ราศีแล้วนะเนี่ยที่ได้ Harmony ทุกไอ้นี่เลย โอเค Harmony นะคะเป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จนะคะสีเหลืองเป็นไพ่แห่งความสว่างไสวเป็นความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองทั้งหลายนะคะเป็นไพ่ Harmony เนาะแล้วก็มีความโชคดีด้วยนะในเรื่องของความรักด้วยนะคะความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะคุณอาจจะได้เจอความรักที่เขาเรียกอะไรอ่ะทำให้คุณมีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะหวานแหววเป็นความรักที่แบบ in love เป็นช่วง in love แบบนี้ด้วยก็ได้นะโอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ ว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับปีใหม่นี้นะ อุ้ย พลังแรงเหรอคะชาวราศีเมถุน <laughs> พลังแรงความสำเร็จแรงนะคะ โอเคมา ข่าวดีอะไรนะคะที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะได้รับ Hanged Man น่ะมาใบแรกก็ Hanged Man เลยนะคะ บางคนติดอยู่นะคะบางคนเขาเรียกอะไรอะเครียดมีความเครียดมีความยึดติดมีความหรือบางคนน่ะเขาเรียกว่าอะไรใช้สติปัญญาก็ได้นะคะในการคิดในการไตร่ตรองหรือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีความอดทนนะไพ่จะขึ้นมาบอกคุณต้องใช้ความอดทนมากๆหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา หรือว่าบางคนนะคะอาจจะเลิกลาหย่าร้างมีปัญหากันมาก็ได้ด้วยนะคะเป็นช่วงแห่งความเครียด นะไพ่บอกว่าเดี๋ยวไม่ต้องเครียดหรอกนะสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นมาในชีวิตคุณคุณมีเกณฑ์จะเริ่มต้นใหม่สิ่งที่คุณยึดติดมาต่างๆในชีวิตเนี่ยนะคะบางคนเลิกก็เลิกไม่ได้ ยึดติดอยู่นั่นแหละคิดถึงรอคอยนะคะไพ่บอกว่าพระพิฆเนศบอกว่าเดี๋ยวคุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณมันเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเพราะฉะนั้นรออีกหน่อยนะรออีกหน่อยนะความโชคดีหรือความสำเร็จสิ่งที่ดีๆ harmony นะคะในเรื่องของความรักที่ดีก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะมาดูต่อนะไพ่ ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับอีกนะคะชาวราศีเมถุน เจ็ดไม้เท้านะคะ เคลียร์สิ่งต่างๆที่มัน เป็นอุปสรรคออกไปจากชีวิตนะคุณจะเคลียร์สิ่งนั้นๆออกไปได้อุปสรรคมันจะดีขึ้นนะคะ คุณจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปได้นะ มันจะราบรื่นมากขึ้นนะเอาง่ายๆชีวิตของคุณนะมันจะราบรื่นมากขึ้นนะคะอุปสรรคต่างๆนานาก็จะพ้นไปจะหมดไปนะมาดูข่าวดีอะไรอีก โอ้เป็นสิงห์เลยเห็นไหมเป็นสเตรนเลยนะ จะมีความคุณจะจากประสบการณ์หรือสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาในชีวิตคุณมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะคะจะทำให้คุณเก่งขึ้นจะทำให้คุณมีความก้าวหน้าไม่ว่าในเรื่องหน้าที่การงานก็ตามหรือว่า เรื่องอะไรก็ตามนะคะคุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมันแข็งแกร่งขึ้นมันเก่งขึ้นนะคะมีความสามารถก้าวผ่านมาทุกอย่างมาได้ด้วยสติปัญญาของคุณเองการงานก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นใหญ่โตขึ้น ถ้าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันนะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับด้วยนะ สเตรนนี่คือเป็นไพ่ของคนเก่งคนมีความสามารถนะ มาดูต่อนะคะ ชาวราศีเมถุนนะข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับอีก โอ้8ดาบอะนะคะ8ดาบ ก่อนหน้านี้นี่คุณหาทางออกชีวิตไม่เจอเลยนะคุณรู้สึกอึดอัดไปหมดคุณรู้สึกทุกอย่างมันเหมือนมีกำแพงกั้นคุณทำอะไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้นน่ะหรือว่า บางคนมีในเรื่องของความใจร้อนแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะมันเจอ8ดาบมาแปลว่าคุณต้องเจออะไรที่มันเป็นเรื่องทุกข์ร้อนร้อนอกร้อนใจ เรื่องแบบนี้มาแน่ๆแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนพลังงานนะไป สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง ไปทำอะไรในสิ่งที่ดีๆนะคะเพื่อจิตใจเราจะได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นอย่างที่แม่หมอบอกว่าเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มันกำลังจะมาแล้วนะคะความอึดอัดใจทั้งหลายความเครียดความทุกข์ทั้งหลายมันกำลังจะดีขึ้นมันกำลังจะหายไปนะคะรออีกหน่อยเนาะชาวราศีเมถุนนะคะ มาดูเพิ่มค่ะข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับ10ถ้วยมาเลยเห็นไหมพูดปุ๊บมาปั๊บนะบอกแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะจาก8ดาบนะที่มันมืดมนความมืดมนต่างๆความอึดอัดคับแค้นใจหรือว่าความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆที่ทำให้คุณมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเครียดมีแต่ความอารมณ์ร้อนหมกมุ่นวุ่นวายนะโดนทิ้งโดนเทหรืออะไรก็ตามแต่นะคะมันจะกลายเป็น10ถ้วยชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะเพราะอะไรอ่ะเพราะมันจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะคะมันจะเปลี่ยนผ่านมันจะเริ่มต้นอะไรดีๆเริ่มต้นใหม่ๆเพราะฉะนั้นความทุกข์ที่มันยังติดอยู่ในใจนะคะ เนี่ย ปลดพันธนาการของตัวเองนะคะปลดล็อกตัวเองด้วยนะไพ่ขึ้นมามันเป็นไพ่ผูกมัดทั้งนั้นเลยนี่ก็ผูกมัดนี่ก็ผูกมัดเพราะฉะนั้นนะบางคนยึดติดนะคะยึดติดผูกมัดตัวเองเพราะฉะนั้นปลดปล่อยตัวเองเปิดตาเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้รับสิ่งดีๆได้รับสิ่งใหม่ๆที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันเป็นไพ่ผูกพันธนาการทั้งนั้นเลยเปิดตาเปิดใจเปิดหูเปิดตาเปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเปิดต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาในช่วงปีใหม่นี้มันเป็น10ถ้วยนะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะมันเป็นความสุขมันเป็นความยอดเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีๆนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนพลังงานของคุณโดยด่วนนะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะโอเค มาดูต่อนะข่าวดีอะไรอีกที่คุณจะได้รับ ควีนดาบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่า ไพ่เนี่ยออกมาบอกว่าให้คุณเข้มแข็งนะเป็นดั่งราชินีดาบ ให้เป็นดั่งราชินีดาบนะคะเด็ดเดี่ยวใจเด็ดเข้มแข็งลุกขึ้นมานะตัดในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตเห็นไหมถือดาบมารอแล้วนะตัดสินใจนะตัดสินใจตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปในชีวิตตัดเชือกที่มันผูกคุณเนี่ยออกไปจากชีวิตเลยนะคะคุณจะได้เป็นอิสระคุณจะได้พ้นจากพันธนาการอะไรต่างๆที่มันผูกมัดรัดคุณทำให้คุณเจอแต่อุปสรรคแล้วก็หาทางออกไม่เจอมีแต่ความคิดมีแต่ความเครียดมีแต่ความยึดติดแบบนี้เป็นต้นนะคะตัดออกไปเนาะแล้วเดี๋ยวจะได้เจอสิ่งดีๆมันจะเป็น10ถ้วยนะคะ มาดูต่อนะชาวราศีเมถุน ข่าวดีอะไรอีกที่คุณจะได้รับว้าว2เหรียญ <laughs> เห็นไหมล่ะบอกแล้วนะคะถ้าคุณตัดได้คุณทำได้คุณจะเจอเนื้อคู่คุณจะเจอสิ่งที่ดีคุณเจอเนื้อคู่คุณได้แต่งงานแน่เลยรอบนี้เพราะอะไร10ถ้วยมันมาก่อนแล้วนะ ไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความสำเร็จเนี่ย10ถ้วย2ถ้วยมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันไม่ดีเลยคุณจะเจอเนื้อมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ด้วยนะคะมีเกณฑ์เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนที่ดีถ้าไม่ใช่เนื้อคู่นะคะแต่ถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะคะเจอแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพรหมลิขิตที่คุณต้องมาเจอการเจอคู่แท้อะไรแบบเนี้ยเป็นความรักแท้เป็นคนที่แบบต่างคนต่างรักกันนะคะหยิบยื่นความรักหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันแบบนี้เป็นต้นนะนี่คือสิ่งที่คุณจะเจอนะชาวราศีเมถุน นะโอเคมาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกที่คุณจะเจอ นี่เด็กดาบมานะคะ เด็กดาบมาก็อย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆหน่อยแล้วก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองเนาะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะมาดูข่าวดีอะไรอีก โอ้โห6ดาบมา ไพ่นี้กำลังจะหลุดพ้นนะคะจะหลุดพ้นจากสิ่งเลวร้ายจะหลุดพ้นจากพันธนาการจะหลุดพ้นจากอะไรที่มันแย่ๆในชีวิตคุณนะอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วจะมีความสุขมากขึ้นจะเห็นทางออกของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเป็นกำลังใจให้นะชาวราศีเมถุนสู้ๆ <laughs> มาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกนะ นี่สู้ให้ถึงที่สุดไปเลยนะคะ เด็ดเดี่ยวตัดใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณก็จะพบกับความสุขเนาะและอีกอย่างหนึ่งไพ่ก็เตือนว่าอย่าใจร้อนในไพ่ดาบคุณขึ้นเยอะมากเลยนะ ดาบเนี่ยตั้งหลายใบนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตแม่หมอรู้แหละล่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะเจอชีวิตที่มันเป็นอุปสรรคเยอะมากๆเข้ามาขัดขวางในชีวิตคุณนะ ถ้าสมมติว่าอยากให้ชีวิตราบรื่นเนี่ยไปปล่อยปลานะคะ ไปปล่อยปลาไปปล่อยให้มันลื่นไหลนะคะปล่อยปลาลงแม่น้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำนะคะแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นมันจะหลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆนะคะโอเคมาดูต่อนะข่าวดีอะไรอีกที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะได้รับ ข่าวดีอะไรคะ ห้าถ้วยออกแต่ไพ่แบบอะไรเนี่ย ยังซึมยังเศร้าบางคนมันยังติดอยู่กับอดีตก็ติดสิเพราะว่าอะไรอ่ะไอ้ Hanged Man นี่ก็มาไอ้9 8ดาบนี่ก็มานะถูกมัดถูกผูกพันธนาการทั้งนั้นเลยยังติดอยู่กับอดีตเพราะฉะนั้นเปลี่ยนพลังงานตัวเองนะเป็นแบบควีนดาบเดี๋ยวนี้เลยนะคะตัดสิ่งที่มันไม่ดีตัดสิ่งที่มันแย่ๆออกไปจากจิตออกไปจากใจซะให้หมดนะตัดไม่ได้ไปนั่งสวดมนต์ภาวนาเลยสวดมนต์อิติปิโสเท่าอายุก็ได้นะคะ หรือสวดไปเลย108จบนะคะให้จิตมันเป็นสมาธิพอมันเป็นสมาธิปุ๊บเนี่ยมันจะลืมช่วงเวลาที่มันเลวร้ายไปช่วงหนึ่งพอเราทำบ่อยๆปุ๊บมันก็ลืมหลายๆช่วงลืมหลายๆช่วงจนกลายเป็นจิตสงบแล้วมันทำให้เกิดความสุขมากขึ้นพอความทุกข์น้อยลงความสุขมันก็มากขึ้นนั่นเองนะโอเคมาดูต่อนะข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับอีกนะมา เป็นคิงดาบ เห็นไหม มาทั้งคิงมาทั้งควีนเจอคู่แท้แน่ๆเจอเนื้อคู่แน่ๆนะคะแต่ว่าอีกในหนึ่งไพ่ก็ออกมาบอกว่าต้องเข้มแข็งนะคะต้องเข้มแข็งต้องอดทนแล้วก็ต้องเด็ดเดี่ยวทำใจให้ได้นะตัดให้ได้เด็ดเดี่ยวให้ได้นะลุกขึ้นมาเข้มแข็งให้ได้แบบนี้เป็นต้น มาข่าวดีอะไรอีก แล้วจะเจอทางออกฮ่าฮ่าถ้าคุณทำได้แล้วจะเจอทางออก จะเจอโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องการขยับขยายกิจการขยายงานมองหางานใหม่คุณก็จะได้งานใหม่นะมันจะประสบความสำเร็จนะคะ มาข่าวดีอะไรอีกชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน Lover เห็นไหม <laughs> จะเจอ Lover จะเจอเนื้อคู่เห็นปะล่ะบอกแล้วว่ามันจะเจอเนื้อคู่นะคะเนี่ย เจอ Lover จะเจอหรือไม่ก็เจอทางเลือกที่ดีหรือว่าตัวคุณจะเป็นในช่วงที่มีเสน่ห์มากๆนะคะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดแล้วก็กลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งนะคะพอมันพ้นจากไอ้สิ่งแบบนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งนะคะมีพลังในการที่จะสานฝันหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคุณหรือคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาเจอเนื้อคู่ก็ได้นะคะเจอเนื้อคู่ก็ได้เจอเป็นคู่กัลยาณมิตรคู่ที่เป็นพรหมลิขิตที่มันต้องมาเจอกันแบบนี้เป็นต้น คุณจะเจอ เนื้อคู่ นะคะเอามาดูต่อ ข่าวดีอะไรอีกนะคะที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะได้รับ มาทั้ง5ดาบแล้วก็5ไม้เท้านะคะระวังในเรื่องของความขัดแย้งเรื่องทัศนคติเรื่องความคิดที่มันวุ่นวายอยู่ในใจของคุณนะคะความสับสนบางคนชาวราศีเมถุนมีความสับสนมีความวุ่นวายในจิตใจมากเลยบางคนอารมณ์ร้อนรุ่มอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างหรือการมีปัญหากับคนรอบข้างด้วยนะคะมาติดกับคู่ไอเนี่ย 5 ดาบนะคะระวังมีปัญหากับครอบครัวคนในครอบครัวด้วยนะคะด้วยความหัวร้อนความใจร้อนหรือว่าอะไรที่มันขัดแย้งกันมันไม่เหมือนกันทัศนคติไม่ตรงกันแบบเนี้ยก็ระวังการมีปัญหากับครอบครัวกับคู่รักด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักมีครอบครัวแล้วอะไรแบบเนี้ยต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะอันนี้ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะแม่หมอสวัสดีปีใหม่ด้วยขอให้พวกคุณมีความสุขกันมากๆนะในช่วงปีใหม่นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ